ตุ้มเขียวพวกมึงแบบนุ่มๆหมูย่างลากซอสแบบ รถกันหมดทุกดอกกันแบบว่าปุ้ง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 พวกมึงพากันลงไปนอนไปกุ้ง
เต๋ เรากำลังจะไปไหนกัน
ครับ
สับไก่ตุ้ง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 
ไปฟาร์มไส้เดือนนะพี่
เย้
ไปหาความรู้เพิ่มครับ
นี่วันนี้เราต้องบุกฟาร์มเลยใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
เราจะไปเอาพันธุ์ไส้เดือนด้วยใช่ไหมจะมาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ไปยัง
ไป
ได้ค่ะยัง ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มไส้เดือนที่นนทบุรีนะชื่อฟาร์ม อ.อู๊ดนะครับ ฟาร์มไส้เดือน อ.อู๊ด
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะมาดูพันธุ์ไส้เดือนนะครับ
เอาไปทำอะไรคะ
จะเอาไปเลี้ยงไก่ให้ไก่
มันเป็นไส้เดือนทำปุ๋ยนะ
เป็นไส้เดือน AF ใช่ไหมครับ
AF ค่ะ
แล้วมีพันธุ์อื่นไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไรครับ AF ก็เอา
คือถ้าจะเอาเป็นกิโลอ่ะมันต้องสั่งล่วงหน้าเพราะมันต้องเลือก
มี ยังมีชุดพร้อมเลี้ยง
ชุดเลี้ยงไม่ได้ทำเพราะคือชุดเลี้ยงตอนเนี้ย มันไม่ค่อยได้ขายถ้าลูกค้าจะเอาก็คือต้องสั่ง
ครับ
คือพี่อยากเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ก็มันก็จะไม่เยอะอันนี้ลดไปชั้นนึงแล้ว
โอ้
เนี่ยเขาเตรียมไว้แบบนี้เหมือนเราเลยเราก็เตรียมผมก็เตรียมขี้วัวแล้วก็
ขี้วัว ดูในเพจมั้งแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็แต่ล้างน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถ่ายน้ำออก
เคยเข้า อ่านล้างน้ำก็ดีค่ะ ดีค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วผมเคยซื้อลงไปแล้วมันตายอ่ะพี่ แต่ว่าผมเอาไปเก็บไว้ในห้อง มันร้อนใช่ไหมครับมันมีผลมาก
ร้อน มีผล
ต้อง
อากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงแบบ ห้องแอร์ดีไหม
ไม่แนะนำเพราะคือด้วยแต่จริงๆมันไม่มีกลิ่นแต่คือด้วยความชื้นเราจะคุมไม่ได้
ไม่แนะนำ อ๋อครับครับ ก็เป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทแบบนี้
ใช่ใช่
ลมพัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไม่แดดไม่ฝน
ถ้ามันร้อนเกินไปเราต้องเปิดพัดลมให้เขาไหม
เปิด
โอ้เขาทำเป็นกระมังกระมังต้องเจาะรูไหมพี่
เจาะค่ะ
ไม่เจาะไม่ได้เหรอ
ไม่เจาะก็ได้แต่เราต้องคุมเวลารดน้ำให้ได้
ไม่ให้ชื้นเกินไปไม่ให้ขัง
เพราะถ้ามันไม่มีรูกระมังใช่ป่ะเวลาเรารดน้ำอ่ะ
ครับ
ถ้ามันเยอะมันก็ข้างล่างมันไม่มีรูออกมันขังไส้เดือนไม่อยู่ แต่ถ้ามันมีรูเวลาเรารดน้ำถ้ามันเยอะเกินไปมันจะมีรูให้ไหลออกข้างล่าง
ครับแต่ผมเจอปัญหาคือไส้เดือนมันออกมาในรูเลย
ประมาณนั้น
ออกตามรูกระมังและตายหมดเลยพี่
อ๋อเลี้ยงอยู่แล้ว น่าจะเป็นที่มูลป่ะเลี้ยงมากี่รอบแล้วเลี้ยงได้
แล้วรอบเดียวเนี่ยผมถึงก็วิ่งชนฟาร์มเลยเนี่ย มาถามว่าวิธีการเลี้ยงเขาเลี้ยงไงเพราะผมดูแต่ในเพจแล้วมัน
แต่จริงๆ
ตาย
อย่างที่บอกว่าถ้าขี้วัวแช่5 วันแล้วถ่ายน้ำออกไม่น่ามีปัญหานะเพราะของพี่เนี่ยพี่แช่5 วันแต่วันที่3มาพี่ถ่ายน้ำทิ้ง
ถ้างั้นเรื่องจะเป็น
แล้วก็พี่ก็เติมน้ำใหม่แล้วเวลาจะใช้
อากาศ
อากาศน่าจะเป็นที่อากาศเพราะว่า
ถ้างั้นเราต้องไปแก้ที่อากาศ
ร้อนเขาขึ้นมาข้างบนไหม
พวกผมไม่รู้
ขึ้นพี่
ใช่ไหมขึ้นเป็นก้อนเลยใช่ป่ะ
ขึ้น ครับ
นั่นแหละร้อน
แล้วก็อยู่ดีก็แห้งตายไปเลย
ที่มันขึ้นนี่มันขึ้นวันไหนวันแรกหรือ
วัน
น่าจะ
เลี้ยงมาสัก
สองครับ
วัน
ระยะ
วันสองวันสามครับ
แรกวันสอง
มันไม่ได้ออกวันแรกเลยครับพี่
แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันใช่ไหมเราก็คือเราดูมันอยู่เฉย
ใช่ไม่ครับ
ครับ แล้วส่วนผสมต้องใส่อะไรเพิ่มไปมากกว่า
ของจริงๆอาหารเขาอะมูลวัวอย่างเดียว
มูลวัวไหม ครับ
ก็คือขี้วัวเนี่ยแช่น้ำก่อนใช้อย่างน้อย5 วัน
ครับ
วันที่3ถ่ายน้ำออกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เติมน้ำกลับเข้าไปใหม่
ครับ
แต่เนี้ยแช่ไปเลยจะใช้เมื่อไหร่ค่อยเอาขึ้นไม่เอาขึ้นมารอ ก็คือให้สะเด็ดน้ำอยากจะใส่เข่งหรือใส่อะไรก็ได้แต่อย่างพี่ให้มันมีก๊อกพี่ก็เปิดก๊อกทิ้งเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตักใส่ครึ่งกะละมัง
ครับ อืมกำลังมาเขาก็เจาะรูเหมือนเรานะ
ใช่ ก็ประมาณครึ่งกะละมัง
ครับ
ใส่ขี้วัวไปประมาณครึ่งกะละมังแล้วก็แหวกตรงกลางให้เป็นหลุม
ครับ
แล้วก็ใส่ไส้เดือนของที่เนี่ยจะใส่ประมาณ2.5 ขีดถึง3 ขีด
อ่า
ก็วางไปไม่ต้องกบนะคะ
ครับ
ประมาณ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงถ้าที่อยู่เราดีถ้าขี้วัว embedding ที่เราเตรียมมาดีเขาจะกระจายเขาจะไม่กองอยู่ตรงนี้
อืม
หลังจากนั้นเราก็ไปหาที่วางไม่แดดไม่ฝน
แล้วถ้าเราเจอปัญหาเขาไม่ยอมเข้าอาหารล่ะ
เบื้องต้นเราทดสอบไม่ได้ว่าขี้วัวมีกรดหรือไม่มีกรด
มันเกิดขึ้นอะไรยังไง ครับ
นอกจากมีเครื่องมือวัด
ครับ
แต่ถ้าเราใช้สัมผัสโดยมือ เอามือจุ่มไปในกระมังเนี่ยค่ะมันจะต้องเย็น
ครับ อ๋อพี่วัวจะมี
จะเย็น
ธาตุร้อนมันจะร้อนร้อนใช่ไหมฮะแต่อุ่น
ใช่ถ้ามันยังอุ่นๆนั่นคืออาจจะแช่ไว้ไม่พอ
ๆยังไม่เพียงพอ
ใช่ที่มันจะคายอะไรออกประมาณนั้นอันนี้คือวิธีทดสอบเบื้องต้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาไม่มุด แล้วเราเอาซุกไปมันร้อนเราก็หยิบไอ้ที่มันกองเนี่ยออกได้มันจะง่ายเพราะมันยังไม่กระจาย
ครับ
ถูกปะ
ครับ
แล้วเราก็เอาขี้วัวเนี่ยถ้าเรามีสำรองเราก็เอาลองเอาสำรองเนี่ยมาขึ้นแล้วลองเอาจุ่มดูแล้วไอ้ที่เราแช่ไว้เนี่ยก็ไปแช่น้ำใหม่
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วระหว่างที่เลี้ยงเนี่ยเราต้องเติมน้ำเติมอะไรให้เขาไหมครับ
รดน้ำค่ะ
ถี่ไหมฮะพี่
2-3 วันครั้งอยู่ที่อากาศ
รสแบบชุ่มหรือไม่ชุ่มหรือยังไง
ของพี่ใช้ฝักบัวล้างรถที่มันเป็นหัวฝักบัวต่อสายยาง
อ่ะครับ
วนประมาณเนี้ยจากรอบนอกถึงตรงกลาง
ก็แค่แบบชุ่มๆพอนิดๆหน่อย
ใช่แต่อย่างที่บอกว่าช่วงแรกถ้าลูกค้ากะมือไม่ถูกกะน้ำไม่ถูกเราเจาะรูมันยังมีรูให้ออก
ๆอื
คือเหมือนประมาณนะ
ม
ลดไปแล้วลดพอยังวะพอยังวะพอมีความรู้สึกว่าถึงข้างล่างหรือเปล่าแต่ถ้ามันพอมันชุ่มแล้วมันจะหยดติ้งติ้งนั่นน่ะคือหยุด
<laughs>
แล้วสักระยะลูกค้าจะกะมือถูกว่าประมาณไหน
ครับ อ๋อ
2-3 วันลดครั้งพอดูหน้ากระมังเป็นสีน้ำตาล
เริ่มแห้งหน้าดินเริ่มแห้งแล้ว
จะไม่เค็มใช่ประมาณ 2 วัน 3 วันเนี่ยจะประมาณนี้
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าหนาวอาจจะยาวนิดนึงเพราะด้วยอากาศมันชื้น
แล้วหลังจากที่สมมุติผมซื้อของพี่ไปเนี่ยแล้วผมเลี้ยงไปสักพักหนึ่งอ่ะผมต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่งกระมังเลี้ยง1 เดือน
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้พอเราใส่ไส้เดือนไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เราไม่ต้องกบแล้วก็ไปหาที่วางไม่แดดไม่ฝนอากาศถ่ายเท
ครับ
ไปวางไว้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนทำอะไรบ้างรดน้ำอย่างที่บอกรดน้ำ2-3
ครับ
วันรดครั้ง
ครับ
รดแค่วันที่1ถึงวันที่20
อ่า
แต่ไม่ได้ทุกวันนะอย่างที่พี่บอก 2-3 วันลดครั้งพอวันที่
อ่าอ่า อ่าอ่าดูที่หน้าดิน
ใช่พอวันที่20ปุ๊บลดครั้งสุดท้ายเราไม่ลดแล้ว10 วันหลัง
ให้มันแห้งเลย
เพื่อที่จะร่อนได้
อ๋อให้ดินร่อนร่อนง่ายๆ
ใช่ 10 วันหลังเนี่ยมันจะพอดีเลยแล้วก็อาหารที่เราใส่ไว้ครึ่งกะละมังเนี่ยกับไส้เดือน2.5
อ่าครับ อืม
ขีดมันจะแมทกัน
อ่า
ก็คือจากขี้วัวจะเป็นขี้ไส้เดือนหมดถามว่าทำไมถึงต้องใส่เท่านี้ ถ้าเราใส่คือด้วยพื้นที่จำกัด
ครับ
ถ้าเราใส่ขี้วัวครึ่งกะละมังแต่เราใส่ไส้เดือนไปครึ่งกิโลเขาก็อาจจะกินหมดก่อน1 เดือน
อ๋อ
ซึ่งเราก็ต้องมาจับจุดเองแต่ถ้าอย่างที่พี่บอก2.5 ขีดไอ้นี่ครึ่งกะละมังมันจะพอดีเลย
เออ
ประมาณนั้น
แล้วก็เอามาร่อนร่อนแยกขี้ออกแยกไข่ออก
ใช่ ไข่ไม่แยกถ้าลูกค้า ถ้าร่อนใช้เองอ่ะจะใช้เป็นประมาณตะกร้าเบอร์นี้
ครับ
ถ้าร่อนใช้เองนะ
อืมใช่ต้องเป็นแบบนี้เพราะ
ครับ
ที่ร่วงลงไปก็จะมีมูลมีไข่มีตัวเล็ก
เราเอาขี้
อ่า
ที่มันใหญ่ที่มันเล็กกว่าไอเนี่ยมันก็จะร่วงลงไปแล้วตัวใหญ่มันก็จะอยู่บนนี้ แต่ถ้าจะร่อนขายลูกค้าก็ต้องหาตะกร้าถี่กว่านี้อีกเบอร์หนึ่งเอามาร่อนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่ให้ไข่มันตกอย่างเดียว
เพื่อให้มูลมันตกอย่างเดียวไข่มันจะอยู่บนนี้
แยกไข่ แล้วแยกไข่ไว้ข้างบนนี้
ใช่ไข่กับมันก็จะอยู่บนนี้
เป็นเม็ดเหลืองๆ
ใช่ใช่
อ่า แล้วถ้าเกิดเราปล่อยไว้เลยพี่2-3
พอดี
เดือนอยู่ในกระมังเราไม่ทำอะไรเลยเขาก็จะ
ตาย ตายค่ะเพราะอาหารหมดค่ะ
อ๋ออยู่ที่อาหารอย่างเดียว
ใช่เพราะเขากินขี้วัวเป็นอาหาร พอ 1 เดือนอาหารหมดก็ต้องเปลี่ยนอาหารเขาก็เข้ามาวนลูปใหม่ก็คือเราสมมติวันที่20ลูกค้ารดน้ำครั้งสุดท้ายแล้วใช่ป่ะ
อืม ครับ
กันลืมก็แช่ขี้วัวรอไว้เลยก็ได้อย่างของพี่พอพี่ทำขึ้นเนี่ยพี่ก็จะแช่ขี้วัวทิ้งเลย
อื
ที่แช่ขี้วัวไว้เลยแล้วก็ไปรดน้ำตอนขึ้น
ม แล้วที่เนี่ยมีจัดจำหน่ายแบบ bedding เป็นสำเร็จรูปไหม
มี
เราเคยเลี้ยงแล้วมันตาย ก็เลยจะอยากจะมาถามคนเลี้ยงจริงๆว่ามันควรจะจัดวางแบบไหนอะไรยังไงไม่งั้นมันไม่รอดสักทีอะครับ
แต่ถ้าจะเลี้ยงเอาตัวอย่างที่บอกว่าไปให้ไก่กิน ถ้าจะให้เร็วอย่างที่พี่บอกอะถ้าเราไม่เน้นมูลอะ
ครับ
ก็อย่างกะละมังนึงเราก็ใส่ไปสักครึ่งโลก็ได้
ครับ
หรือไม่ก็ใส่สัก ครึ่งโลมันจะกินเร็วแล้วโตแล้วยิ่งเราเปลี่ยนอาหารเร็วเหมือนว่ามันมีอาหารใหม่ๆใช่ปะตัวมันก็จะโตเร็ว
อืม
แต่อย่างของพี่เนี่ยพี่วนเป็นลูปเพราะคือพี่อ่ะจะทำพี่เน้นมูลพี่จะเอามูลออกมาเยอะไม่ได้เพราะมันอยู่ที่ลูกค้าด้วยเพราะพี่อาจจะไม่ทำกองคือพี่จะมีลูกค้าประจำอยู่เหมือนว่าทำออกมาแล้วก็ขายจะไม่ค่อยเก็บ
อืม
แต่อย่างของเราอ่ะไม่ได้เน้นมูลแต่ก็
ครับ
จะเป็นผลพลอยได้ก็ได้แหละแต่ถ้าครึ่งโลก็เหมือนว่าลองอาศัยขาดดูเอาเดี๋ยวพี่เอาให้ดูว่า
ครับ ครับ แล้วมันราคายังไงอ่ะพี่
กิโลละ500ค่ะ
อืม
เนี่ยอย่างข้างล่างเนี่ยพี่จะขุนตัวใหญ่เพราะเวลาพี่ร่อนอ่ะพี่จะแยกตัวใหญ่ตัวเล็กออก
อ่าครับ
ก็คือตัวใหญ่พี่ก็จะมาขุนเลี้ยงข้างล่างเวลาลูกค้าสั่งเป็นกิโลพี่ก็จะดึงถาดออกมาเลือกมันจะง่าย
อืม
ในกระมังนี่ก็จะเป็นตัวเล็กแต่เมื่อก่อนที่ลูกค้าสั่งเป็นชุดเลี้ยงอ่ะในกระมังเนี่ยพี่ก็จะใส่ตัวใหญ่ให้2.5 ขีด
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือมันคละไซส์
ครับ
แล้วก็คือพี่ไม่ได้ชั่งพี่กะเอาประมาณว่าเออประมาณเท่านี้พอ
อืม
ก็เลยว่าจะไม่อยากขายให้ลูกค้าเพราะบางทีตัวมันเล็กลูกค้าเอาไปขุนแล้วบางทีมันไม่โตมันแก่น
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นวัยเจริญพันธุ์
ครับ
อันเนี้ยมันจะร่อนได้แล้วเห็นปะข้างหน้ามันจะเป็นขี้ไส้เดือน
นี่กระบะเขาก็ทำง่ายๆนะ
ใช่
อืม
เนี่ยอันเนี้ยเป็นขี้ไส้เดือนแหละ
อ๋อตัวเขามุดอยู่ตามนี้นะครับ
ใช่แต่อันเนี้ย ยังจะมีขี้วัวปนอยู่ลองจับดู
อ่า
นะความแตกต่างแต่ถ้าเราอย่างที่เราอย่างถ้าเราไปเลี้ยงอย่างที่พี่บอกอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เราต้องบดก่อนไหมครับพี่วัว
ถ้ามันก้อนใหญ่ก็บี้บี้นิดนึง
อ๋อโอเค
ให้เขากินง่ายก็คือไส้เดือนไม่มันไม่มีฟัน
อ๋อนี่ตัวเล็กออกมาเลยนี่ตัวแบบตาม
ใช่มันก็จะมีลูกมีอะไรเนี่ยก็จะเลือกเวลาขายก็จะขายเป็นไซส์นี้
อ๋อ อ่าครับโอเคครับขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับพี่ครับขอบคุณ